สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยกับสุขภาพดีกับเสริมอาหาร Happy One กล่องสีเขียว วันนี้เรามีเรื่องราว เกี่ยวกับแผลเบาหวานนะ แผลเบาหวานที่ เท้านะผม ของบุคคลท่านนี้ครับ เรามาพบกับบุคคลท่านนี้ นี่คือ บุคคลที่มีสุขภาพเสื่อมโทรมเกี่ยวกับแผลเบาหวานล้างแผลทุกวันครับ แผลก็เวอร์วะแผลก็ลุกลามไปเลยถึงขั้นจะตัดขา แต่บุคคลท่านนี้ครับ เปิดใจลองผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Happy One หลังจากวันแรกแผลเป็นแบบนี้ แล้วเรามาพบเรื่องราวของบุคคลท่านนี้ได้เลยครับ ว่าเรื่องราวเขาเป็นแบบไหน แผลเบาหวานจะแห้งหรือเปล่า เราพบกับสุขภาพดีกับเสริมอาหาร Happy One สี่เก้าเก้าจัดไป
อยู่หน้าแล้วไปเอาลำมันเนาะ
อืมหลังจากกินได้ หนึ่งกล่องนะครับเนาะในหนึ่งกล่อง
เบิดซองเลยนะครับ
สองกล่อง
ตรงที่สามยังจะมีหลาย
แผลก็รู้สึกว่า แห้งนะครับเนาะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง แป๊บนึง แป๊บนึงนะครับผม
เบาหวานลดยังไงเลย
ครับ แห้งแห้งหลายบ่ครับ
เอาแห้งเลย
รูปภาพ เออก็รู้สึกว่ามันก็นั่นนี่เนาะครับ
โอ้พวกท่านได้ล่าง
จะละล้างบ่ครับนี่
ครับ ล่างมันสีแดงจุกๆก่อนนะน้ำเกลือล่างนะ
ครับ ทุกมื้อล้างกี่ครั้ง
ล่างทองครับ
เช้าเช้าแลง
ครับยามมื้อเช้าหมออนามัยล่างยามมื้อแลงผมล่างเอง
ครับ
ตัวดำๆอันนั้นมันสิดอนออกคนเดียวเนาะ
ผม
ครับเป็นไดป้าเห็นแต่มื้อแรกกับมื้อนี้แตกต่างหลายบ่
เออก็แตกต่างหลาย
ครับ บางบางบางท่านครับ ก็เอาท่าก็มีดิเอามาแฮปปี้วันมาโรยครับมาโรยแผล
อืม
มันจะแห้งเร็ว
อืม
กว่าเดิมครับ กินได้ สามอาทิตย์นะครับเป็นมาสามอาทิตย์นี่เนาะครับคายข้าวสามอาทิตย์นี่แหละครับผมจำได้สามอาทิตย์ครับ แผลก็ก็เริ่มดีขึ้นอยู่ครับ
โอ้ยเกลือมาล้างนะครับ หมอหมอท่านมา
ครับ
ผมก็เป็นวิน
ครับครับ
แต่ว่าโอ้ย รอยผมกับ ยาผมยังอยู่อะไรอยู่
แผล ครับก็เป็น นั่นมันก็เรียกนิดเดียวแบบนี้นะ ชัดเจนอยู่ครับ
ไป
หมดที่กองนะครับ
ผมหมอ
ครับ
หมอหาก่อน
หากล้องนะครับเนาะครับหากล้อง
เออ
หากล้องครับ แผลก็ ใกล้แห้งครับใกล้แห้ง
ช่วยพยานครับผม
กินครบหากล้องนะครับแผล ใกล้จะหายแล้วครับ เหลือนิดเดียว ครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากได้ชมเรื่องราวของบุคคลท่านนี้แผลเบาหวาน จากวันแรกครับแผลเน่าเวอร์วะ จนถึงปัจจุบันใช้เวลาแค่สามเดือนนะครับผมแผลแห้งสนิทจากที่ต้องตัดขาปัจจุบันไม่ต้องตัดขาครับใช้ชีวิตปกติทำไร่ทำสวนได้นะครับผมเดินทางไปไหนได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยเสริมอาหาร Happy One ครับท่านมีปัญหาสุขภาพเสื่อมโทรมแบบไหนจะเป็นริดสีดวงทวารสะเก็ดเงินแผลเบาหวานไทรอยด์ครับอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าไตเสื่อมไตวายครับให้นึกถึงเสริมอาหาร Happy One กล่องนี้นะครับผมแล้วสุขภาพของท่านจะเปลี่ยนแปลงและแข็งแรงแน่นอนขอฝากไว้ด้วยครับสุขภาพดีกับเสริมอาหาร Happy One ขอให้ท่านมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกๆท่านครับ